เกี๊ยวกุ้งนะครับเมนูที่พลเชื่อว่าเป็นอาหารว่างทุกคนชอบส่วนมากถ้าเกิดเราซื้อทานกันทั่วไปเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยมีความพิเศษเท่าไหร่ครับเพราะว่าตัวไส้เนี่ยก็มีแต่มันหมูนะครับแล้วกุ้งก็บดซะจนแบบว่าอาจจะมีกุ้งน้อยมากๆนะครับวันนี้เราจะทำเกี๊ยวกุ้งโดยใช้กุ้งตัวใหญ่ๆแล้วเราค่อยมาหั่นนะครับเป็นชิ้นเป็นเต๋าเล็กๆนะครับเรียกว่ามีแต่เนื้อกุ้งทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ปรุงง่ายๆครับผมซอยเนื้อกุ้งเป็นเต๋าเล็กๆหลังจากนั้นก็ซอยใบผักชี ซอยต้นหอม ขิง แล้วก็นำมาใส่ชามผสมรวมกันทั้งหมด ปรุงรสด้วยเหล้าจีนซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำมันงา แล้วเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันดีครับ ในการห่อแป้งเกี๊ยวนะฮะก่อนที่เราใช้ปัดแป้งออกนะครับให้น้อยลงการที่เราปัดแป้งออกให้น้อยลงเนี่ยนะครับนอกจากทำให้ตัวแป้งเกี๊ยวเนี่ยเวลาที่ทอดออกมาไม่มีรสขมแล้วก็ยังทำให้น้ำมันที่เราใช้ทอดเนี่ยยืดอายุได้ด้วยนะครับทาน้ำนะครับ ใส่กุ้งลงไปครับ แล้วก็พับปิดครับผม เวลาที่เราพับปิดแล้วเราก็พยายามเอาอากาศด้านในออกด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำมาพักไว้คลุมด้วยผ้านะครับ น้ำมันพร้อมแล้วครับ น้ำมันไม่ร้อนมากเกินไปนะครับเพราะว่าตัวไส้ของเราเนี่ยนะฮะ ดิบหมดเลยนะครับดังนั้นเราต้องทอดใช้เวลาเล็กน้อยครับ นำลงไปทอดนะครับจนสีเหลืองสวยนะครับแล้วก็ตักขึ้นมาพักครับ และสำหรับตัวน้ำจิ้มนะครับทำไม่ยากเลยครับนำน้ำส้มสายชูนะครับใส่น้ำตาลลงไป4ช้อนโต๊ะ ไปตั้งไฟเคี่ยวให้ข้นขึ้นเล็กน้อยใส่น้ำปลา แล้วก็ซอยพริกชี้ฟ้าใส่ลงไปครับ เสิร์ฟคู่กับเกี๊ยวกุ้งทอดของเรานะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสัมผัสแบบจีนง่ายๆอร่อยๆเกี๊ยวกุ้งกรอบครับ